ถึงแล้วบ้านกล้วยแอนไข่นะคะ รอบที่สอง นี่ ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ
ไม่พัด มาถ่าย
เข้ามาก็เจอกังหันลมเลย
ติ้วติ้วติ้ว
ขณะนี้เวลาก็เที่ยงอีก3 นาทีเที่ยงนะคะ
พอดีเลยกาแฟกำลังจะอร่อย
กาแฟร้อน บรรยากาศชิลๆนี่
น่าจะไปจอดที่เดิม
ใช่
หันตูดให้แดด
เดี๋ยวเราจะมาเดินโซนนี้นะวันนี้ เพราะรอบที่แล้วเราไม่ได้เดิน โซนของฝาก
เราจอดช่องเดิมเป๊ะเลย
<laughs> ใช่ไหม
เห
ได้ช่องเดิมด้วย
มือน rework return มา
โอ้โห จักรยานคันนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมอะเนาะ
เราจะไม่จอดตรงนี้
ตาย เราได้มาจอดที่เดิมด้วย
เนี่ยช่องนี้เลยเนี่ย
ที่เก่าแต่เวลาใหม่นะคะ ไปดูบรรยากาศด้านในกัน ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ บ้านกล้วยแอนไข่นี่เลย วิวสวยมาก นะ ตากล้องเราก็ไปนั่งเรียบร้อยแล้ว ไป เข้าไปดูด้านในกัน เลยมาถึงแล้วก็นี่เลย ถ่ายรูปกับจักรยานคันสวย คันใหญ่คันโตคันงาม เดี๋ยวรอบนี้ เราจะไปโซนของฝากก่อน เพราะรอบที่แล้วเราไม่ได้ไปเดินโซนของฝาก ฮัลโหล เอาปั่นอะไรเนี่ย ปั่นใหญ่เลย กล้วยหวีใหญ่มาก เข้ามาก็จะเจอกังหันลม บรรยากาศดีมาก ไปดู
เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับลงจอดจะอยู่ด้านขวามือนะครับ
ห้องน้ำก่อน
ลูกค้านะครับ
น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม กุนเชียง อันนี้กล้วยอบ มัน อันนี้เผือก อันนี้กล้วยอบ ของแบรนด์เขาเอง บ้านกล้วยแอนไข่ ข้าวโพดอบกรอบ อันนี้ของฝาก กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มีหมด อันนี้กล้วย น้ำว้า มะนาวหมดแล้ว หอมหัวใหญ่ก็หมด นี่จะเป็นแคนตาลูป กินโอ๊ก ผักปลอดสาร กินโอ๊ก
ใช่ค่ะ หนูเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะโดนแอร์มันจะเหี่ยวอะค่ะ
ผักปลอดสาร ผักออร์แกนิก อันนี้เรดโอ๊ก กินโอ๊ก กินกับเมี่ยง ล้ำขนาด วิมะเขือพวงก็มี อันนี้กระเจี๊ยบ อันนี้มะเขือยาว มะเขือยาว อันนี้กวางตุ้ง กำละ 10 วิสะระแหน่ก็มีดูดิ ต้นหอม กุนเชียง น้ำพริกก็มี ครบวงจร ปะ ละมุด ละมุดน่าจะเก็บมาจากในไร่
ใช่ค่ะออร์แกนิก 100%ค่ะ
ใช่ เดี๋ยว
พันธุ์กระสวยมาเลยค่ะ
มันกรอบนะ
กรอบ
ก็ ฝรั่ง เดี๋ยวไปเที่ยวข้างในก่อนเดี๋ยวออกมาค่อยซื้อ เพราะรอบที่แล้วมาไม่ได้ลงโซนนี้ เข้าไปเที่ยวข้างในเลย
เข้าไปชมก่อนค่ะช่วงนี้ดอกมันกำลังสวย
ใช่ เดี๋ยวต้องไปดูดอกทานตะวันก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยออกมา มันจะได้ไม่หนัก ไปดูข้างในกัน วินี่ด้านนอกก็มี ไหนดูซิมีอะไรมั่ง ฟักทองก็มีมะเขือ กล้วยหอมหวีใหญ่มาก อุ้ยบวบ บวบน่ากินมากอุ้ยใบตองเพื่อนมาดูใบตองดิ ใบตอง ละมุด ไป
ขายทุกอย่าง
มีทุกอย่างผักปลอดสารเนี่ย ส่วนเขาจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะพาไปดู
ถ่ายรูปกับต้นไม้
ต้นกล้วยไม้สวยต้นกระโดง สวยอ่ะ
กล้วยไม้ปลอม
สวยสวย กล้วยไม้ปลอม ปลอมจริงเหรอ
จริง
ปลอมจริงเหรอ
อ๋อ
ใช่
แม่กันนั่น
ฮะ
ต้นกล้วยไม้
สวยอ่ะสวยมากเลย ใช่ ปะ ว้ายรถนักท่องเที่ยวก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะเนี่ยเต็มเลย ช่วงเทศกาล เดี๋ยวเราจะไปโซนด้านในกัน ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อน
จอดรถนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดด้านในได้นะครับด้านในมีลานจอดนะครับเดินหน้าเข้ามาเลยครับเดินหน้ายาวได้เลยนะครับด้านในมีลานจอดนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดินเหนื่อยแล้วเรายังค่อยมาหาอะไรกิน เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วด้านไหนคะ โอเค
ตรงน้องกระต่ายสีฟ้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุ่งทานตะวันกำลังสวยครับกำลังสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ ของฝากวิอันนี้สเต็ก โซนสเต็ก อันนี้เมล็ดทานตะวัน เดี๋ยวขอไปชมด้านในก่อนค่ะ เอาเพื่อนเขาใช้เงินสดเหรอสแกนได้ไหมเนี่ย เราไม่ได้เอาตังมาได้นี่
ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่รู้
ว่าทุ่งทานตะวันซื้อคูปองตรงนี้จ้ะ
สแกนได้ไหมเอ่ย
ได้จ้ะ
อ๋อ พี่อ้วนสแกนได้ ได้บัตรไล่ตั๋วแล้วก็ปะ เข้าไปด้านใน รถกอล์ฟนี่ใช่ไหมคะ อ๋อ นั่งรอตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะนั่งรอ
นั่งรอก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรถมาค่ะ
ไป หรือเราจะไปดูปลารอ ตรงนี้วิวดีมาก ไป เดี๋ยว รอรถกอล์ฟเราก็ไปดูปลารอ ระหว่างรอรถกอล์ฟ อันนี้เอาไปแลกเครื่องดื่มอาหารได้ มีส่วนลด 20 บาท มามามา มุมนี้สวยมาก โอ้ย ปลาตัวเล็กเยอะมากอะตรงนู้นน่ะ ตัวใหญ่ยิ่งเยอะเลยมาทางนี้มาทางนี้ มาด้านนี้มาด้านนี้โอ้ยนี่ไง มารอบนี้ตัวใหญ่มากอะดูดิ นี่น่ะมันออกลูกเต็มเลย มีตัวน้อยเต็มเลยมารอบนี้ เราจะเห็นรถไหมอะ ดูดิ เต็มเลยอะ ปลา เยอะมาก เยอะมากอะปลา ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอรถกอล์ฟ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้บริการรถกอล์ฟ ดิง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  รอตรงนี้ก่อน รอรถกอล์ฟ แล้วเราจะนั่งรถกอล์ฟไปดูทานตะวันกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ ดูสิทานตะวันบานสะพรั่งแล้วจะสวยขนาดไหน ดิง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  จำหน่ายคูปอง ให้นมน้องหมูให้นมน้องแพะ สามารถให้นมได้20จุดละ20นะคะ
ชี้ตรงจุดใส่คูปอง
นี่ไงจุดคูปอง จุดซื้อคูปอง คูปองจะมีเอาไปแลกเป็นส่วนลด เครื่องดื่ม ส่วนลดอาหารเครื่องดื่มได้ ท่านละ20 บาท เอาไปเป็นส่วนลด ไป มา วันนี้เราใช้บริการรถกลับไปเลย ไปค่ะ อัลโหล ไปเดี๋ยวเราจะไปดูทานตะวันกัน
อืม
ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน มารอบที่แล้วเขาหว่านอยู่ มันเพิ่งขึ้นต้นเล็กๆเอง
รอบนี้กำลังดอกสดๆเลยครับ
นี่
อ๋อ
อ๋อใช่ไหม
เพิ่งมีแปลงหนึ่งเพิ่งบานอาทิตย์นี้ครับผม
สวย อ๋อ เห็นลงในเพจสวยมาก นู่นมองเห็นไกลๆแล้ว โอ้ยเต็มเลยนี่ไก่งวงสวยมาก
นี่เป็นไก่งวงแล้วก็ไก่ไข่ครับผม
อ๋อครับ
เก็บไข่ไปขายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ร่มรื่นมากเลยอ่ะชอบตรงต้นไม้เยอะนี่ไงต้นละมุดเต็มเลย ที่หลังร้านสุด
นี่เป็นละมุดพันธุ์หวานกรอบครับผม
อืม
ฝั่งขวานี่ก็ใช่ไง
แปลงนี้กำลังจะลงใหม่ครับผม
อ๋อแปลงนี้จะลงทานตะวันใหม่
ส่วนแปลงซ้ายมือนี่เป็นคอสมอสครับผมเพิ่งบานเลยครับผม
คอสมอส เพิ่งมา
ลูกค้าลง ถ่ายรูปไหมครับผม
ลงค่ะลง
ตอน
โอเค
รถจอดรออยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับไป เราสามารถลง มาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วรถกอล์ฟเราก็จะรออยู่ตรงนี้ เอ้ยนี่ตรงนี้สวยเอาตรงนี้ก่อนเลย
มุมนี้
มีแต่มุมสวยๆอ่ะมา ตามมาตามมา สวยอ่ะ
ช่วงคอสมอส
อันนี้คอสมอส นี่มุมทางนี้ก็สวยนี่ โซนนั้นจะเป็นโซน
ไปนู่นไปตรงดอกไม้
ไหน
เราจะถ่ายดอกไม้เนี่ย ตรงนี้ก็ได้
นี่ทางนี้ก็ไปได้ไป ร่มรื่นดิ เออนี่ไงตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้บริการด้วย อันนี้น่าจะเป็นน้ำพุ โอ้ย โซนนี้ปิดมั้ง โซนเครื่องดื่ม โอ้ยมะเกลือ มะเกลือย้อมผ้าดีนักแล ไปเราจะไปชมทุ่งคอสมอสกัน วิวซ่า
นี่จ้า
โอ้ยตอนนี้เที่ยงพอดีอ่ะเที่ยงหรือบ่ายโมง คอสมอสกำลังบานนะคะตอนนี้ พองอุไรเหลืองอลามตลอดเลยอุ้ยสวยอ่ะ โอ้ เขาตัดแล้ว ตัดแต่งแล้ว ผสมกับดอกคอสมอส อุ้ยสวยอ่ะ ขนาด ตอนเที่ยงแดดแล้วร้อนยังแบบ ธรรมชาติอ่ะ สดชื่นอ่ะ
ตรงมีป้ายตรงต้นนี้ไม่นาน
นี่เลย ตัวเองต้องไปถ่ายให้เรามุมโน้น หุยละมุดเต็มเลย ดูดิ ร่มรื่นมากอ่ะ มาทีไรก็ร่มรื่น ละมุดเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องจัดละมุด สัก เดี๋ยวไปดูก่อน ไป เดี๋ยวเราก็จะไปจุดต่อไป ระบบ
ดอกตรงนี้เยอะ ต้องเข้าไปนั่งในฝูงคอสมอสแล้วก็ถ่าย
ระบบสปริงเกอร์ นี่น้อยนา เขาตัดแต่งละ
นี่
แน่ๆแน่ๆ ไป
ไปเลย
เนี่ยถ่ายโอ้สวยอ่ะ
หวาน
มันบานสวยมากเลยอ่ะ เวลามันบาน
มาตอนนั้นกำลังหวานเลยนะ นี่แหละน่าจะล็อตนี่
มาตอนนั้นตรงนี้สวยดอก ดาวกระจายตรงนู้น
บอก FC เลยนะยังทันอยู่
ใช่ FC มานะ รีบมานะ ยังทันอยู่ ช่วงปีใหม่ สวยมาก
มาเนี่ยตรงไหน
มาที่บ้านกล้วยแอนไข่เขื่อนป่าสัก
ทางเข้าเขื่อน
ทางเข้าเขื่อนป่าสัก ร่มรื่นสวยงามมาก บรรยากาศ อันนี้ ถั่วเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถั่วเขียวครับ
อันนี้เขาเก็บ ไปยัง
อันนี้เก็บไปแล้วครับผม
แต่มันยังมีลูกติดอยู่เต็ม
ที่เหลือนี้ก็ไข่กบนะครับผม
อ๋อค่ะ
อันนี้จะทำเป็น บำรุงดินครับผม
อ๋อเป็นปุ๋ยไปเลยอ๋อ
ปุ๋ยไปเลย
ไข่กบเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปในตัวดีอ่ะดี นี่เราก็มาถึงโซนนี้อีกแล้ว โอ้ยโซนนี้ก็สวยอ่ะ ดูดิบานเต็มเลยอ่ะ ทุกคน
แต่แปลงนี้จะเริ่มก้มหน้าไปแล้ว
เออใช่ แปลงนี้เริ่มก้มหน้าแล้วแปลง
จะมีด้านในครับผมด้านในจะเป็นหญ้าเจ็ดสีครับผม
อ๋อครับ อืม
ลงถ่ายแปลงนี้ไหมครับ
มันเดินไปนู่นได้เลยใช่ไหมคะ
เดินได้
อืมโอเคไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้านในกัน เฮ้ยอันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหญ้าอเมริกันแดงครับ
อ๋อหญ้าอเมริกันแดงสวยอ่ะดูดิ ออกอมม่วงม่วง หรือว่าเราใส่แว่นมันเลยดูอึมครึมอย่างนั้นลูก เฮ้ยสวยอ่ะ
ไปยืนบน
ดิ
ใช่โอ้
โหดอกใหญ่มากอ่ะดูดิ
โห
ร้อนมาก ไปเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปด้านใน ทางนี้ก่อนเลย โอ้ ใหญ่มากอะดูดิ อันนี้ดาวเรือง ดาวเรืองกำลังสวยเลย สวยมากอะ ดอกใหญ่ๆ อุ้ยนกเขา ตีกันละ อุ้ย โอ้โหดอกใหญ่มากอะ ดอกทานตะวัน ใหญ่กว่าหน้าเราอีก จะเอาดอกไหนอ่ะ เนี่ยดอกเนี้ย นี่เอาดอกนี้ดีกว่า นี่ นี่มีผึ้งด้วย เธอกับเราใครใหญ่กว่ากัน นี่ ทานตะวันกับหน้าเราใครใหญ่กว่ากัน แล้วตะโกนว่าวิวสวย วิวสวย สวยไหม ไป โอ้ยดูดิดอกนู้นดอกนู้นใหญ่มากอะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้น่าจะเป็นดาวกระจาย แล้วนั้นก็จะ ถอนเบี้ยออกมาปลูกแบบนี้หรือเปล่า เออเนี่ยดาวเรืองสวยๆอ่ะดอกใหญ่มากเลย ไหน เออมาเป็นแก๊งเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ หูยน่ะ นี่ไม่ถือว่าร้อนมากนะ ถ้าหน้าแล้งน่าจะโหด <laughs> อันนี้ไม่ถือว่าร้อนหรอกยังมีลมเย็นๆให้เราได้
สบายใจ
ก็ร้อนก็จริงครับผมแต่ยังมีลม
โอ้ยละมุดดิลูกเต็มเลยเนี่ย ดูดิ
เราไปปลูกบ้านเรามันจะขึ้น มันจะได้ลูกเลย
ขึ้นถ้าเราดูแลดี อันนั้นกล้วยหักมุก
โอ้หวี
นี่ไงลานจอดรถด้านใน
ยกไม่ขึ้นเลยเนี่ยคนเดียวหวีเป็นเครือ
หวีใหญ่มากอะ กล้วยหักมุก บรรยากาศดีมากอะดูดิร่มรื่นมากดูดิ เย็นสบายอะมันไม่ร้อนอะดีอะ สวย ไปหาแดงโซดาสักแก้วจะได้สดชื่น ข้านาจะให้ติป ปิดได้ยัง ไปเดินเล่นเหนื่อยแล้ว เดินชมบรรยากาศโดยรอบละ
เช็คไม่
เหมือนดับอ่ะ เอ้ย ติดอยู่
มีปัญหา
ไป เดี๋ยวไปหาน้ำเย็นๆ ดับกระหายด้านในกัน
ที่
บ้านกล้วยแอนไข่
เอ๊ะ
คาเฟ่ บ้านกล้วยแอนไข่ คาเฟ่ปะ โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย เป้เงาอะไร ฮะ
น้ำที่ไม่ใช่ขนม
เราจะเอาน้ำแดง เอาแดงโซดา มะนาว
เอาที่ไม่เหมือนกัน มันจะได้กินได้สองอย่าง
เอาชามะนาวไหมหรือจะเอาอะไร เสาวรสโซดา มะนาวโซดา เอาอะไร เอาแดงโซดา ไม่ เอาละมุดอ่ะ อะโวคาโดในสวนเหรอ
เอ้ยรับมาค่ะของเราหมดแล้ว
<laughs> เอาอันนี้2 โล
เลือกได้เลย
ใส่ละถุง มา เราจะเอาละมุดไปฝากเจ้าคุณย่า ละมุดพันธุ์อะไรนะหรือ
ก็สวยมาเลย
กระสวยมาเลหวานกรอบนะคะ
เป็น
กระสวยเต็มสวนเลยเมื่อกี้เข้าไป
มันแก่ไม่ใส่
ใช่ไหม กระสวยมาเลย
ไปเดินพ้นร้านออกไปก็ลืม
ความจำสั้น ถาม3 รอบจนเขาด่า เขาไม่ด่าหรอกเขาบ่นเขารำคาญ
มีน้ำผึ้ง
มีเรื่องกันตลอดเลยเรา
น้ำผึ้งเกสรดอกลำไย
น้ำผึ้งเกสรดอกลำไย160
เนี่ยพันกระสวยมาเลย
นี่ไง กระสวยมาเลย
อย่าลืมเอา
ละมุดมาเลย ชื่อเต็มกระสวยมาเลยน้องบอก ตืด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  ได้หรือยังเนี่ย2 โล
ต้อง
อาจจะ เท่าไหร่ ได้แล้ว เอาหมดนี่แหละ ได้อะไรมั่ง ไป กลับบ้าน กลับบ้านได้ เออทำไมเราไม่เอาขนมอันนั้นล่ะ ทำไมเราไม่เอาขนมปังอันนั้น เอาพอแล้วไปแค่นี้แหละไป ปิดคลิปไหมปิดคลิปเลยไหมปิดเลยเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ เดินทางต่อยังไม่ถึงบ้านเลยปะ ร้อยอย่างกิ๊กอ่ะ
รถของเรานะครับบริการนะครับพาลูกค้านะครับชมรอบสวนนะครับจะมีชาวไร